สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นะคะ เป็นเตียงไม้สักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด หก ฟุตนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ พื้นเตียงเนี่ยสูงจากพื้นห้องเนี่ยเอ่อประมาณ สี่สิบเซนติเมตรหัวเตียงตรงเนี้ยสูงเนี่ยจากพื้นห้องเนี่ยหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะคุณผู้ชมกวาดด้านล่างได้สบายๆนะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นไม้สักแท้นะ รับน้ำหนักได้ก็ประมาณ สามร้อย กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ นี่นะคะ อันนี้กวาด กวาดได้นะคะ โอเค ถ้าไงก็มาชมของจริงได้ที่ร้านบ้านปัญญาเลยนะคะ มีให้เลือกอ่าส่วนใหญ่ที่ที่เราจะมีไว้ให้คุณผู้ชมเลือกก็คือจะเป็นขนาด หก ฟุตกับ สาม ฟุตครึ่งนะคะ แล้วพบกันที่ร้านนะคะ BNP Furniture นะคะ เว็บไซต์คือ บี เอ็น พี furniture ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ